สวัสดีทุกคนวันนี้มาทำบุญวันเกิด เกิดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน นะครับผมปีหนึ่งเจ็ด อายุเท่าไหร่เนี่ย ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้ว อายุห้าหนึ่งนะจ๊ะ อ้าวขอโชคขอลาภกันนะ วันนี้วันเกิดสาธุ วันนี้วัดดอนหวาย เลยมาขอโชคขอลาภ รอแป๊บนึง วันนี้วันเกิด ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภ เตี้ยตองหนึ่งวันนี้วันเกิดวันที่ยี่สิบสาม เกิดวันอังคารนะแต่มันตรงกับวันนี้ตรงกับวันพุธ พุธที่ยี่สิบสาม เมษายนหกแปดตัวแรกได้ห้าเออ เอาสามตัวไหม สามตัวไหม กึ๊บเอาลึกสุดเลยเอ้า ห้าเหมือนเดิม ห้าห้าเลยไหม ห้าห้าเลยเลย อย่าบอกว่ามีแค่สองตัว กรึบเอาลึกสุดอ่ะหนึ่งโอ้ยห้าห้าหนึ่ง สามตัวห้าห้าหนึ่ง เอาสองตัวด้วย เอาสองตัวกับสามตัว กึบ สอง อ่านี่สอง ห้าห้าหนึ่งกับสองอะไรเอ่ย เออลึกสุดเลยกรุ๊บอืม ศูนย์ <laughs> สาธุ เกิดวันที่ยี่สิบสองโอ้ยยี่สิบสามนะ ห้าห้าหนึ่งกับสองศูนย์ สาธุ เกิดวันที่ยี่สิบสามเมษาอายุก็เท่าไหร่แล้วพศหนึ่งเจ็ดพศสิบเจ็ดอายุก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วโอ้มีแหวนแหวนสวยมากนะนะ อ่าเฮงเฮงรวยๆทุกคน สาธุ
ไปหาที่เย็นๆนั่งกินไป ไป
วัดดอนหวายวัดดอนหวาย
ไปทางนี้ไม่รู้ นี่ทางนี้ดีกว่ามีไม่มีคนนั่ง แล้วมีใกล้ถังเลย เนี่ยต้นต้นนี้ก็น่าภูมิใจนะ
อ่ะ อ่ะนี่ดอกสวย
อืม
อืม
ถ่ายให้หน่อยดิ
เนี่ย
โอ้โหมันไม่มันมันมันโน้มน้าวมาไม่ได้เลยเนี่ยอ่ะอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
อืม
เนี่ยถ่ายให้หน่อยดิ
อืม
ราชพฤกษ์ราชพฤกษ์ค่ะ สวยงาม
อืม
นู่นต้นนู้นยิ่งสวยใหญ่ แต่ยังเล็กอยู่
มีสีแดงแจ่มนะ
นู้นไปขึ้นเลย น่าจะสอนเป็นตอนนี้แหละ เนี่ยเตี้ยดูสินี่ หอมด้วยนะ
มันหลุดออกแล้ว
เนี่ยหอมด้วย
อืม
กลิ่นหอม
อืม
หอมหอม
นี่ไงนี่มันต่อ
หอมหอมอ่อนๆ
อืม ไป
อยากได้ไง ขอท่าน
นี้มาทำบุญวันเกิด วันอังคารด้วย ทำบุญเสร็จปุ๊บ
แล้วเดี๋ยวทีหลัง